จากบ้านนอกนะคะ ก็เป็นนักร้องเปิดหมวก เป็นนักร้องสมัครเล่นนะคะ มีโอกาสได้มาเข้าแข่งขันรายการดวลเพลงชิงทุนนะคะ จะมีวันนี้ไม่ได้เลยนะคะ จะไม่มีใครรู้จักหนูเลยพ่อแม่จะไม่รู้จักต้นข้าวเลยถ้าหนูเนี่ยไม่ได้เข้ามาแข่งขันในรายการนะคะ เพราะฉะนั้นต้นข้าวมีทุกวันนี้ได้นะคะ ก็เพราะรายการดวลเพลงชิงทุน เสียงปรบมือดังๆจ้า ขอบพระคุณมากๆนะคะที่ให้โอกาสหนู ตื่นเต้นมากทุกครั้งเลยที่มาขึ้นในเวทีดวลเพลงนะคะ หนูพูดเนอร์จะฟังออกไหมคะ อ๋อพูดเนอร์เหมือนกันเลย <laughs> คนที่ไหนคะเนี่ยเมืองกาญ อยู่เมืองกาญทำไมมาปทุมอะคะ อ๋อก็มาดูหนู อ๋อมาดูหนูแล้วทำไมไม่ดูที่บ้านล่ะคะ ไม่ดูอยากดูตัวจริง <laughs> ดูตัวจริงแล้วมันแตกต่างกับดูในกล้องยังไงคะ อ๋อมันขนลุกน่ารักไหมจ๊ะ น่ารักโอ้ยเขิน มีเพลงเพลงหนึ่งมาฝาก